ชีวิตสายคอนเทนต์นะคะ ถ่ายก็กิน
สั่งเทรามิสุ milk
ของเขาคาราเมลมิล
อันนี้เทรามิสุ milk
วันนี้เลยค่ะของเราพามาร้านนี้นะคะ เพื่อนบอกว่าจือค่ะ
ถ่าย
เพื่อนทำคอนเทนต์อยู่นะคะ Welcome drink หอมกลิ่นมะกรูดรสชาติแบบ อัญชันเหรอ มะนาว สดชื่น เพื่อน กำลัง ล้างเท้านะคะทุกคน เตรียมไปนวดคอบ่าไหล่เดี๋ยวเราจะไปล้างเท้ากันนะคะ
เปลี่ยนเสื้อผ้าเลยนะคะ
ค่ะอาลูกแก้ว ได้ค่ะ อะล่ะเปลี่ยนเสื้อผ้า ออกได้ แปลงร่างเรียบร้อยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปนวดกันนะคะ
ใช่แล้วพร้อมนวดค่ะ
พร้อมนวด อุ๊ย ไปดูชุด อุ๊ยเพื่อนมันอยู่โรงพยาบาล
เหมือนว่ามันจะปฏิบัติการ
เออ ได้อยู่ได้อยู่
เข้าถึงทาง
เฮ้ย คือเมื่อกี้เท้าคือแบบสบายเท้ามากเลยอะ
ใช่เห็นไหมพอต้องมานวดแล้ว
เออ รู้สึกเราจะเริ่มติดแล้วนะ
เนี่ยเดี๋ยวนวดไปก็จะติดแล้วเราก็ต้องมานวดอย่างต่อเนื่อง
อย่างตอนนี้หน้าตาแก้วพร้อมหลับแล้วตอนนี้
ใช่
เฮ้ย มีประคบ ชอบบรรยากาศอะ
มันดูแบบบ้านไม้
หรือเราต้องไปบอกเขาว่าเราเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วหรือเปล่า
ไม่แน่ใจ เปิด เปิดไงพอ
ไม่รู้ ดันเปล่า
เรียบร้อยค่ะ
อ๋อ โอเค ชึบชึบ
ข้อมือค่ะ
อ๋อนอนคว่ำใช่ไหมคะ
ความนะคะ
เป็นยังไงบ้างลูกแก้ว
อืมสบาย
สบายไหม
สบาย
ตอนพักมากเลยเขา
โอเค ขาวเหรอ
มาขำอ่ะ
เออ
มันจะกระจี้หมดเลยอ่ะ มันแบบ
จริงเหรอ
เราอยากจะตั้งกล้องถ่ายคลิปไว้นะ แต่แบบไม่มีมุมไหนเลย แกเขาเก่งตลอดเลยเว้ย
จริง
<laughs> เขาแบบไม่นะ นี่กำลังจะมาแล้ว
พอมานวดบ่อยๆเดี๋ยวก็ชินมันก็จะสบาย
ลูกแก้วคือหลับไปแล้วแน่ๆ
ไม่ไม่หลับ
ไม่หลับหรอ
มันก็มีจุดบางจุดที่มันเจ็บ
เออ
ก็เลยแบบเออ
ตรงบ่าคือเจ็บอะตรงเนี้ย
ใช่ใช่เพราะมันตึง
คือแบบ <laughs> Oh my god พี่คะ <laughs> แต่ถ้าใจเขาเบามือก็กลัวแบบจะไม่สุด
ใช่ใช่มันต้องทนเจ็บนิดนึง
สบายมาก ได้เวลาเปลี่ยนชุด แก้วอย่ามองดิ
ไม่ได้ขนาดไปเลย
แก้ว ขอบคุณค่ะ
มันหมดตุนค่ะ
ทุกคนค่ะ Sense Garden คือจือค่ะ มุ่งสู่ร้านราเมงชื่อร้านอะไรอะ
ซันไน
ซันไน
ซันไนเคียงกับญี่ปุ่นมากที่สุด
จริงเหรอ
ปุ๊บก็จะรู้สึกเหมือนอยู่ชิบูย่า
มาแล้วซารุราเมงของเรา
อันนี้ฮากาตะ
ฮากาตะ เหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลยปะ
ชิบูย่าอุ้ยมาแล้ว
มาแล้ว
ได้เสิร์ฟเกี๊ยวซ่าทอดนะคะ
เกี๊ยวซ่า ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยนะคะ
อาไป ชอบความแบบ มันเป็นอย่างเงี้ย แตกต่างจากร้านอื่น และคือเป็นคนที่แบบใช้ตะเกียบไม่คล่องไงแก
อุ้ยของเขาน่ากินนะ
ชิมไหมชิมไหม อ้า สูงจังแม่เส้นยาวๆ <laughs> ตาก็จะประมาณนี้นะคะ แจ้ง
นี่ไงหมดแล้วหมดแล้ว
วันนี้ราเมงหมดแล้วครับ มาเช้าอดนะคะ
6:30หมดแล้วอ่ะ
ร้านเปิดกี่โมงอะแก
5 โมง
5 โมง
โอ้ my god
โอ้ my god ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปกิน อีกแล้ว วันๆเอาแต่กิน
กินโยเกิร์ต
กินอะไรนะ โยเกิร์ต จะไปกินโยเกิร์ต
แก้วเคยซื้อปะ ไม่เคย ที่ซื้อบ่อย
ทำไมโยเกิร์ตเจ้านี้มันทำไมอะ
มันดื้อมันถูก
มันถูกและอร่อย
ใช่เป็นลุงกับป้าทำ homemade เองด้วยแก
อ๋อ
มีรสอะไรบ้างเออมีเยอะเลยเดี๋ยวเอา
ตัดภาพไปที่โยเกิร์ต ลูกแก้วหันมาปิดกล้องหน่อย โยเกิร์ตทรงเครื่องนะคะ homemade
อ๋อมีเมนูให้ดูด้วย เนี่ยสตรอเบอรี่น้องไม่โฟกัสเลยแล้วมันก็จะมีเลือกไซรัปได้ด้วยไซรัปรสอะไร มีโยเกิร์ตบลูเบอรี่ โอ้ คาโด นี่ฉันชอบกินอันนี้องุ่นไร้เมล็ด นี่ผลไม้รวม มีวุ้นมะพร้าวเป็นแมงลักไม่มีผลไม้ ช็อกโกแลตเนี่ย choco banana choco Oreo คาราเมล แล้วก็หรือว่าแกจะแอป โอ้ยจะจบแน่น
เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนละคือ
<laughs> ขอบคุณนะคะ อ่ะของลูกแก้ว
นี่อะไรวะ
อันนี้ของลูกแก้ว
อ๋อนี่ของโอเค
นี่ของฉัน ช็อกโกแลต สตรอเบอรี่ช็อกโกแลต คนเราไม่น่ากินแต่เพื่อนบอกต้องคน
มันจะเละ พอคนแล้วปุ๊บเละเลย
ก็คือทั้งวันเนี้ยเรายังไม่หยุดปากกินเลยอะทุกคน
ก็คือกินป้าวานแล้วไปกินคาเฟ่ต่อคาเฟ่แล้วก็ดีนะที่พักเบรกนวดอยู่บ้างที่ไปนวดก็คือกินเหมือนกัน มีอะไรให้กินก็กิน แล้วก็มากินต่อแล้วก็ตอนนี้ก็กินต่อ เชี่ยทริปแดก
บรรยากาศเชียงใหม่ไม่มีฝุ่นแล้ว
และไม่มีคนด้วย
และไม่มีคนด้วยโควิด come back again มืดแต่
กลายเป็นว่าวันพรุ่งนี้ระบมทั้งตัว
<laughs> มีความเป็นไปได้ ถึงบ้านแล้ว ถึงเวลาเปิดไฟแล้วปะ
ขับ ขับได้
แอบไปกับรถกับเพื่อนกัน แอบเบลอจัด
เพลงเพิ่งมาเปิด
เบลอจัด จบแล้วกับทริปกินเที่ยวสไตล์สาวเชียงใหม่ <laughs> ไม่มีอะไรมากไปคาเฟ่ไปกินแล้วก็ไปนวด
เออ ไปนวด แล้วก็กลับบ้านนอน
ชีวิตแบบคนวัยทำงาน <laughs> กลับบ้านนอนเปิดไปแล้ว1วัน นะคะ
ที่ไร้สาระ
<laughs> ถือว่าเป็นการพักผ่อน
อืมพักจริง
เดี๋ยวจะสรุปค่าใช้จ่ายร้านนวดไป description box นะคะทุกคน
ๆเออ
แล้วก็มันเป็นโปรโมชั่นนี่เนาะ
ใช่มีเรื่อยๆ
และร้านคือดีแนะนำ ถึงแล้วทักมา บ๊ายบายกล้องหน่อย
เร็วๆเดี๋ยวเปียก
แล้วก็ปิด